โอเคค่ะ ขับดีๆนะคะ ฟังอย่างเดียวพอ <laughs> นะคะ พี่พิมพ์ก็จะพูดไปเรื่อยๆ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้พี่พิมพ์จะไม่เก่งและจะไม่เป็น ก็จะไปดูอ่าพวกบรรดา YouTube ที่เขาเก่งแล้ว แต่ว่าอันนั้นเขาจะมีกล้องอ่าเป็นพวกแคนยอนเป็นโอ้โหระดับชื่อดังนะคะ แต่พี่พิมพ์จะมีแค่โทรศัพท์อันเดียว แล้วก็เราก็จะดูว่าบางช่องเขาจะสอนเทคนิคการถ่ายภาพมาตัดต่อวิดีโออย่างไรให้มันเป็นคลิปขึ้นมาได้นะคะ อ่าสวัสดีค่ะคุณวันนะคะ จากยายโฉมนะคะ พี่พิมพ์ก็จะบอก <coughs> ขอโทษ ฮะมันจะมีเป็นบางช่วงเหมือนหายใจไม่ทั่ว มันจะมีเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้มันมาจุกอยู่ข้างในนะคะ แต่พอเวลาไอไม่มีอะไรนะคะ มันก็จะแห้งๆวันนี้ก็ไป อ่ายาหมดก็เลยไปซื้อยามาเพิ่มค่ะ แล้วก็จะมียาก่อนนอนแก้แก้ไอแห้ง เพราะว่าพี่พิมพ์เป็นไอแบบแห้งค่ะ กลัวมันลงปอดไม่ใช่อะไร นะคะ ก็ อ่าวันนี้พระอาทิตย์แจ๋แหวเลยนะคะ <laughs> ดวงโตไหมจ้าพระอาทิตย์บ้านนี้ เพราะว่าพี่พิมพ์อยู่อ่า บนยอดเขาพอดีเลยนะคะ อยู่บนยอดเขานะคะ ก็เลย เจอพระอาทิตย์ดวงโตโต <laughs> ถ้าร้อนนะคะ ก็ร้อนสุดๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีจ้าน้องติ๊กคนสวยนะคะ น้องติ๊กก็ตอนนี้ก็เก็บอ่า เก็บเหรียญอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าน้องติ๊กผ่านหมดแล้วนะ พี่พิมพ์ก็จะเขียนน้องติ๊กคนสวยหนึ่งนี่แหละ <laughs> ก็ <coughs> บางคนมือใหม่ก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะเราจะทำคลิปตรงไหน ไม่รู้จะหาคลิปอะไร หาคลิปตรงไหน ไม่ต้องไปตรงไหนละค่ะในบ้านเราอ่ะ ถ้าดูให้ดีก็เป็นคลิปได้ นะคะ อามี่ฟัน สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน สวัสดีจ้าลูกมี่นะคะ อ่าลูกมี่ฟันนะคะ ก็ อ่าแม้แต่พระอาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าเรามองภาพให้ดี ถ้าเราจะทำอะไรให้มันเป็นช็อตออกมาสวยๆ มันก็สวยได้ค่ะ เป็นคลิปออกมาได้ พี่พิมพ์ส่วนมากก็จะถ่ายภาพมาถ่ายวิดีโอมาแล้วก็มาตัดต่อเอานะคะ สวัสดีจ้ะน้องตีปูน สวัสดีครับ พี่พิมพ์นะคะ เออ นี่นะ วันนี้พี่พิมพ์ก็จะบอกอีกรอบหนึ่งว่าพี่พิมพ์ก็แสดงความยินดีกับพี่ อ่า ตามหัวข้อนะ ก็พี่ยูทูบเบอร์ คนหนึ่งก็คือพี่สรรหามาดู หรือว่าท่านในผลดูเลยนะคะ เพราะว่าพี่ในผลนี่ก็เป็นปรมาจารย์ที่สอนให้พี่พิมพ์รู้จักการที่จะเอาวิดีโอเก่าๆมาตัดต่อให้เป็นวิดีโอใหม่พล็อตเนื้อเรื่องใหม่ได้นะคะ พี่เขาบอกว่าคลิปวิดีโอที่เราลงไปหลายๆคลิปสามารถเอาอย่างละรูปสองรูปเอามารวมกันได้นะคะ อันนี้พี่พี่เขาเพิ่งจะ อ่ะผูกข้อไม้ข้อมือไปเมื่อ สามสี่ วันนี้นะคะ กับคู่ชีวิตที่เป็นยูทูบเบอร์คล้ายๆกันนะคะ ก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะคะ แม่ทักรวมนะคะ ขอบคุณมากค่ะแม่ใบ นะคะ ขอบคุณทุกๆคนทุกไลค์ทุก love นะจ๊ะ ก็อ่าเดี๋ยวสิอ่านี่แม่ใบยังไม่ได้จด ขอบคุณมากค่ะ วันนี้มาเยอะมากมายเลยค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กด love กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่พิมพ์เด้อนะคะ ตั้งแต่นั้นมาพี่พิมพ์ก็จะเรียนรู้เรื่องอ่าการเทคนิคการถ่ายทำแล้วก็ creator ก็จะสอนเราว่าเอาแค่ว่าเรานั่งตรงโซฟานี้นะคะ ถ้าเรารู้จักใส่ไฟข้างหลังหรือว่าแต่งไฟแต่งที่ให้เป็นมุมที่ดูดีหน่อยนึงเพิ่มนู่นนี่ เพิ่มนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถ ทำเป็นอ่าโรงถ่ายได้อย่างดีเลย อันนี้เป็น creator ของ YouTube ที่อ่าสื่อมาให้เรานะคะ แล้วก็สื่อเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่า ของพี่พิมพ์แปลเป็นเยอรมันค่ะ พี่พิมพ์ก็เลยเข้าใจขึ้นนะคะ น้องติ๊กก็แม่บายสวัสดีค่ะ แล้วก็ตีปุนก็พี่จินสวัสดีครับ ทักทายกันนะคะ น้องแชร์วนมาก็ทักทายทุกๆคนเด้อนะจ๊ะ ฟันฟันก็ยังอยู่นะคะ ก็วันนี้พี่พิมพ์ก็จะไร้ ไร้ ไร้มานะ